เพชรด่านคำสองลำนี่
เพชรด่านคำ เออก็เทื่อละสองเด้อเฮือใหญ่เนาะเฮือน้อยจังสี่
เออ เฮือใหญ่เฮือใหญ่รุ่นเฮือใหญ่
ไอซีลำ สูสีครับสูสีครับ ระหว่างสองประเทศ แพ้ลำในเลย ด่านครับ เอาบังหัวบังเรือหัวเรือหัวเรือครับก็
ลำฝั่งสิเขาลำฝั่งลำฝั่งสิกายแล้วบัดนี้นะ
สูสีขนาด
ว้าตีพอดีมันเนี่ยเสียนี่นะเฮือนี่แบบนี้นะ
เจ้าครับเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้าว้าพี่น้องม่วนมันขนาดเลยคาเซียก็ได้
ดูดู
หัวมันแบบซูซีแฮง
เออมึงแน่
ป้าใจอยากขาดแล้วได้หาผู้คับนะเฮ้ย
เออ
ยังอีก ยังอีกเอ่อ
ผู้คัดท้ายอะนะเฮ้ยเก่งเนาะผู้คัดท้ายเนาะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
คันบ่เก่งนี่เฮือเว เอามาลุ้นกันพี่น้องว่าลำฝั่งกับลำลำวางเนาะลำใดสิเขาลักไซก่อนกัน แต่ว่าเฮาบ่ได้อยู่ไกลลักไซนะทุกคนเฮาอยู่ไกล
ไปพ่ายก่อนกันครับเอาเอา
เฮาอยู่ไกลลักไซ แนมเห็นอยู่ทุ่งนะทุกคนสติว่าลำฝั่งลำฝั่งแน่นอนเลยทุกคนมาลุ้นนำกัน
สปปลาวแล้วก็
บ่เห็นดอกเลย
ลาวกับไทย
ลำใดเอ่ยตัวเอาพนันแม่ว่าลำใดเขาก่อน ฮะ
ฟังตัดสินตึกนะครับเนาะ
<laughs> ลำฝั่งหรือลำวังมาลุ้นกันนะจ๊ะทุกคนว่าลำใดเนาะสี เขาลักไส้ก่อนเนาะทุกคนจ้า เฮือใหญ่ รุ่นเฮือใหญ่ สองประเภทสองลำทุกคนเอ้ย เขาลักไส้เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนจ้า กลับสบายดีพี่น้องมาพบกับไอเดียกับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมพี่น้องตอนนี้เราก็ข้ามเรือมาฮอดดอนตาลแล้ว มาฮอดดอนตาลแล้วทุกคน ตอนนี้สาวจิ๋วกำลังเลาะกับน้องไม้คือเก่า กับสาวไม้คือเก่า
ฮอดพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้ว
มากับสาวไม้เหมือนเดิมสาวสุปนีผู้ย่างเลาะก่อนเลยทุกคน เดี๋ยวเรามาเลาะเบิ่งชมงานแต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันแข่งเรือเนาะทุกคนเนาะแม่นบ่เฮ้ยเพิ่นยังบ่ทันปล่อยเรือเฮาก็มาเลาะเบิ่งเครื่องเบิ่งของซะก่อนเด้อ เลาะเบิ่งเครื่องเบิ่งหยังซะก่อนทุกคน
เฮ้ยหลายกว่า
อืม เกิบเถาเถาซื้ออีเกิบนะเถา เกิบวันใหม่ขาดเลยเด้อเฮ้ย ลูกเองนะแบบนี้ มันใหญ่มันใหม่ตีน้อยน้อย เกือบซ้ำลูกเองนะยากหายากเลยเนาะเกือบซ้ำไทกาเนาะ มาบ่มาทางบ้านหัวจันน่ะ เออ ฮะ มวนน่ะไปไซแล้ววะ แม่มาพ่อใหญ่ไล่ซอยนี่ด้วยคอนเทนต์พ่อใหญ่ไล่เอิญนะแม่
ซา
ว่างทา
แต่ว่าเพิ่นบ่บอกได้ว่าว่างเครื่องไหนเพิ่น
พ่อใหญ่ละสื่อ
แต่คุณสีไพ่สิงห์เก่าเจริญ
โอ้สิงห์เก้าเจริญ
โอ้ยไปทั้ง
โอ้
ป้ายายนี่แห้งคือ
ปากแซงก็ส่งไปสองลำมันบ่
แม่นครับทั้งมันหัวหนักเขียวอยู่ทั้งคนครับ
เออทั้งนี้สะดอกเปีย
ทั้งอีสอตอเปีย
อ่าเอา ว่ากันไปพี่น้องมื่อนี้สอพุทธทรัพย์พุทธิมาเอาแซมเด้
จะ ขัด มาแล้วบ่เนาะสอสอตอเปีย
ปีหน้าท่านนายกเป็นว่าพุทธิขอถวยพระราชทานทั้งเบิ้ล
บ่ทั้งพี่บ่
เออ
นี่ล่ะ
นี่แหละปีแรกปีที่สองขอถวย
เออปีที่สอง
นี่เด้หมูกับแถวนี่
เลย ปีนี้อ่าปีหน้าเขาต้องทิ้งถวยนะพี่น้องเนาะอ่าเลือกกับที่เพิ่มขึ้นไป
ครับ เออ
จากสี่สิบเป็นเป็นห้าสิบห้าสองเพราะว่ามันก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับครับ
ปลาหมึก
เออ
เอองามได้ปะนี้
ของตาน้อยนี่แหละ
สวยมาก
อนุมัติที่ท่านนายกโอ้ยพอเห็นได้บาทนี่
เพราะว่ามันเลื่อนกันไปอีก อ่าประมาณสองร้อยเมตรอ๋อเออเอา
ประมาณสองร้อยเมตรสองร้อยเมตร อายุคนละอยู่ทั้งหนึ่ง
ตัวนั่นแหละ
โค้งคนละ ตอนเที่ยงถึงที่ไปตรวจสอบคณะกรรมการจุดไฟอยู่บอกว่าอยู่ดีอยู่หรอก
งาม
โอ้จะไปกวดตาเบิ้ง
ไว้ใส่ห้องเพลง
อ่า เช็คเบิ้งเนาะ
เช็คเบิ่งจักสองเพลง
กระโปรงได้สับปะนี้
อ่า ครับ ตอนนี้ครับเรือทั้งสามลำครับเทียบขึ้นแล้วมองไปทางด้านที่เหนือครับนู้นไกลๆนะครับเออ
มันทำมาล้มกระดอกกระเดียเห็นเนาะ
เออ เป็นประกาศในตัวกันเลย ออกมาแล้วลง ลง
ถ้ามันล้มกระดอแถน้อยบาง
ลงเรือ
อ่ามื่อนี้เรื่องกู้ภัยกู้ชีพทั้งน้ำเตรียมตัวนะครับเด้อทั้งสามลำเออเรือทั้งสามลำผู้ใดประคองเรือเก่าได้ก็ถือว่า
แล้วก็ เรียงครับ เรียงเรียง
บ่เป็นไผนะ
สุดยอดเบิกแล้ว
ใส่อันนี้
เออ
ฮะ
ที่เป็นส่งอยากคล่องคล่องพี่น้องเอ้ยส่งกับที่ลมและกับฝนเด้อตามกรมอุตุเพิ่นว่าฝนยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ลมประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ว่าเป็นไผมากับเรานะ เป็นไผมากับเรา เล่นขาลาย เอาถือ ฮะ ยังก็ดาว
เออเอา
ใส่รถเออน่ารัก
แข่งไปตามสภาพพี่น้องเนาะเฮ็ดจังใดได้แข่งเรือแข่งพายกับบุญวาสนามาอีกตัวหนึ่งได้
เอาได้ไหม ร้อยซาว
ไปเก่งคลุม
เย็น
เออคำมันมาเรือมันก็สู่
รวมที่นะครับ
เห็นเขาใส่นะเป็นตาแพงเขาใส่มันจะเป็นตา
พ่อกับพี่ได้แสดง
เออ
แพงคือเขาอยู่บ่
เออเอา
แต่ก็มอง จะเป็นจังหน่อยเอาไป
ถ้ากันมาเบิ่งเสืองามอยู่เฮ้ย
เอาไปก่อน
อ่า
หินตะปุ่นนะโอ้มันหลุมเนาะ
มันใส่ไปใส่ก็ได้คันเสือกล้ามหัดใส่ไปหันไปนี่บ่ได้อืมตัวกูบอแบบเองเอาสีชมพู นี่ มองงาม แบบนี้นะงามเนี่ย
เรือเข้าเทียบพึ่งนะครับทั้งสามลำครบเนาะ เออครบไปครับ
ตัวจะแบบอะไรตัวจะโกโก้แล้วตัวไปใส่ห้องเพลงตัวต้องเอาโก
กลมอยู่ที่ว่ามันลี่กันหรือเปล่า
เอาไปรวมกันไป งามเลย ตัวใส่ก็คือเดี๋ยวเฮ้ยเอาแบบเองนะ
มาชมกันนะครับ
อืม อืม
น้องอาชิล่องน้ำสอง สังสมบูรณ์นาวาล่องน้ำสี่นะครับรวมเที่ยวกันเก้าจุดเก้าเดียวกันนะครับ
แล้วก็เลือกเสือผู้สาว น้องดาว
เอ้าเรือคู่ที่คุณถามแล้วเห็นแล้ว
สัปปนี้มาใส่ไปห้องเพลงเอามาใส่รอทงหน้าเลี้ยงงัว
พี่น้องผู้ชม เห็นแล้วครับพร้อมครับ เรือกรรมการเตรียมนะครับความ ผู้การก็เตรียมจุดตัดสินก็เตรียม
ได้แล้วจ้าตัวหนึ่งเอาตัวเดียวพอค่ะไม่เอาเยอะ
จุดไฟครับเตรียมนะครับจะปล่อยครับท่านผู้ชมครับเริ่มขยับเข้ามาทาง
เอาแบบเอง
นาเขื่อนริมโขงเทศบาลดอนตาลพี่น้องเอ้ยขยับเข้ามาครับขยับเข้ามา
เอาละ
เออ
มาตู่มาโฮมกัน
น้ำไม้
จุดปล่อยเป็นยับขึ้นไปอีกจักหน่อยแม่นบ่
ก็เป็นยางเฮาเฮาสอบมา
มันอยู่น้ำกันเสือในกับเสือใหญ่อยู่น้ำกันเลย
สามเดือนแล้ว
แสดงว่าผู้บรรยายนี่ก็ต้องเพิ่มขึ้นอีกหน้อยนึง
เป็น
เออเพิ่ม
เออเพิ่มคือกันเลย
จาก จากภาคสองนาทีเป็นหา
บ่แม่นของเฮา
เออเออ
เออเพราะว่า เรื่องพายแห้งบ่ได้เรื่องสิลมเนาะ
เออ
ก็เดินเดินเข้ามาเออเอา
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
โอ้ย รถมัน
ได้เสื้อคนละตัว
บ่ได้เลย
เออ
สถานีต่อไปไปหาคนกางเกงใน
แพ้อากาศแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเองอยากได้กางเกงใน
เอ้ยเนี่ยอยู่เรื่องมาแพ้อากาศที่
ซับปนี้อยากได้เสื้อซ้อนซับจี้อยากได้กางเกงในพอดีไปห้างเดียวกันจบ
เอาเอาท่านผู้ชมครับเวลาใกล้
เพราะว่าในห้างก็จะจะมีทั้งเสื้อซ้อนทั้งกางเกงในพี่น้องไปเลือกซอยกันว่าเสื้อสี
จะเข้า มาถึงวินาทีนับ
อย่าบอก
หยัง
ตามถอยหลังแล้ว
พี่น้องไป
ซับปนี้เพิ่นมักใส่สีแดง
บอกกับวัยรุ่นนะครับ
อย่าบอกพี่น้อง
คือบรรยากาศ
เคยเห็นตลอดเพิ่นตากเพิ่นตากอยู่ในหัว
หลายคนสุนายอะไร ซื้อเสื้อซ่อนกับเกงในก็ยังบอกคนไปย่าง
นะครับรอความพร้อมนะครับเพราะว่าเรือทั้งสามลำเทียบรุ่นแล้ว นะครับ เอ่อพิจารณาด้วยเพื่อนน้องเข้าเออสิใส่สิบสองบอลหรือใส่อ่าหน่อยก็หันนะครับเออ
อันนั้นเออตัวเออตัวเรามากินกำไรแล้วก็สองร้อยเออตัวเราก็แบบนี้แหละมาขาย
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
อุ้ยบรรยากาศทำไมโล่งอย่างนี้ เว้ยบ่ฮอดปานนันตีผ้าห่มมันจะไปฮอด
เอาขอบคุณนะครับทั้งสามลำครับท่านผู้ชมครับหันหน้าไปทางทิศเหนือครับน้องอาชินะครับจากบ้านโพแล้วก็แก้วฟ้าวิชัย
บรรยากาศคือโล่งแท้วะ อันเด้เอา
ขวัญตระกูลวานเที่ยวนี้นะครับรอบรองชนะเลิศครับ
งานแข่งเรือคือโล่งแท้
ถึงสองครับสามตกรอบครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ จับจอดจึงอยู่พี่น้องหัวเรือยังบอดอกันยังเวงซ้ายเวงขวานะกรรมการเช็คแล้วครับตรงสินมากๆครับโอ้ยขอบคุณทีมทั้งชุดไฟทั้งชุดตัดสินเพิ่นไป ทำงานเด้อพี่น้องเออแล้วก็กู้ชีพกู้ภัยทั้งน้ำเตรียมทำงานด้วยกันเออ ทั้งสาทั้งพายอะไรพวกนี้ไปเบิ่งเนาะเออตามสภาพอากาศของมันเอา ประตูจากสิบสองไปสี่แล้วสิบ
อ่า
จากคนอ้วนเขาจอยลงเข้าไปดิ
เออ
มันก็เปลี่ยนแผนเนี่ย
พอเลย
มันก็
วางแผน
ตามสภาพมันเปลี่ยนโค้ชตามสภาพมันแผนกันเออเอา
เออ เอานะครับ
เอออยากแว่อยู่
เพื่อนเนาะคือมวนเลยเนาะเออ
หิวน้ำ เป็นหวัดละคอแห้ง
ก็ลงไปเที่ยงครับ
กินยาลงน้ำใส่หวัดนี่เศร้าเสย
เนาะ
พูดก่อนเพื่อชนะไปแล้ว
ซื้อจอก
มวนมวนที่ผมนะ
เขาขายสบจอก ตอนนี้เราก็พากันนั่งปิกนิกกันอยู่ตรงนี้ นั่งเลย นั่งโลดสาดจุ้มเจ้าคอยชินั่งเกือบเจ้าของดอกคอยนะ
นั่นนี่พ่อใหญ่เฮ็ดอันนี้
นั่งไม้แล้วก้นใหญ่เนาะ
กินกันจะไปกินแล้วของขึ้นรถแล้วก็ไปหาเลาะเมื่อเลย
พี่น้องมาแล้ว เฮือน้อย ชูบอกสิ จักล้ำมันนี่นะ เอาล้ำนั่นเด้สะฮันนี่ มันเป็นล้ำที่สี่บ่อันนั้นน่ะดาว เอา อีหยังคือบ่พาย เฮือลมเฮือเข้าน้ำ น้ำเข้าเฮือ ป้าคงลมมาแนวนี้เนาะ น้ำเข้าเฮือเขาเจ้าก็จะไปบ่ได้แล้วอันนั้นน้ำเข้าเฮือแล้ว
โค้ชบอกว่าประคองเรือประคองเรือพายประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่กำลังประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้แก้วฟ้าของพระวิเศษพอพระวิเศษเริ่มขยับขึ้นมาแล้ว
สาเฮือเสยอันนั้นน้ำเข้าเฮือเขาเจ้าพายบ่ได้ซ้ำอ่ะ
น้องปาวัดประคองตัวเรือประคองตัวเรือเวงซ้ายเวงขวาตอนนี้สาน้ำน้ำเพาะกัน
สาน้ำเสยหันน้ำเข้าเฮือฮะ
ขึ้นมาน้องปาวัดเริ่มอยู่นะครับเริ่มอยู่นะครับน้องปาวัดใส่แห้งก็ได้ใส่แห้งก็ได้รอบที่สาม
โอ้ยสะบัดไปตะเมื่อยแท้ สู้สู้ พายแห้งๆ เออลำฟังนะเป็นตะเมื่อยแท้เด้ น้ำเข้าเฮือ สาน้ำเฮือเฮือลำน่ะบ่ได้ไปมันล้มมันล้มแห้งเนาะ พี่น้องล้มแห้งอะเรียล้อเบิ่งแน่ เฮือก็บ่อยากอันนั้นได้มันล้มเนาะ เบิ่งแน่เฮือน้อยน้ำพัดน้ำน้ำน้ำคลองนะพี่น้อง ลำพังสู้สู้ลำพังสู้สู้ <laughs> โอ้ยลักไซอยู่พุ่นเนาะพี่น้องอันนี้บ่แม่นลักไซใดพุ่น ลักไซอยู่ลุ่มพุ่นทุกคน มันล้มแห้งนะพายเฮือก็อยากยาก มันเวได
อันนี้เขาจะ
ลำน่ะหยุด
ไม่ได้รับนะมาจน
มันบ่ได้มันล้มแห้ง <coughs> ล้มแห้ง สาน้ำเฮือ มันล้ม <coughs> สาน้ำเฮือเสยอยู่บาดนี่
เพื่อนนะปกตินะปล่อยมาสี่
เฮือลำน่ะ
ลำน่ะสะพายก็ได้
สี่ลำ เขาลักไส้แต่สองลำ
ลงน้ำเขาเพื่อเพื่อชิ
อืมเขามาลมกระดอกกระเดียบตรงไหน
ในการพายเรือมือนี่ลมแห้งลมโดนจะพัง
เราไปเลาะ
ปู้ตัวตัว
บริพันธ์เด้
บอกว่าไปเสริมหางจะยีกหวานแต่ก็เสริมตัว น้องปาวานพี่น้องทางบ้านหัวหาด ทางเสียกรรม วันนี้เพิ่นมาเพิ่นชุ่มครับเสียกรรม จะมาเพิ่นผมจริงอยู่ได้เสียกรรม
เออ
ไอ้นั่นอยู่เด้อแล้วว่าติดคนอาหารว่าเด้ทีมงานโคชกเข้า
แม่นบ่
ได้ยังเฮ้ยเท้า ได้กกนเองนะกับผ้าห่มไม่ซื้อผ้าห่ม ผ้าห่ม ร้อยแปดสิบเฮ้ย ขี้ข้านเฮ้ย มาดาวย่างเฮาดาว มาเบิ่งบรรยากาศ รออีกก็หาซื้อแนวกินก่อนเด้อจากสิเมื่อ ฮะ เอาคือเป็นตาแซ่บแท้ <laughs> โอ้ยอยู่นี่คือแบบกระเจ้านางไปจุ่มไปจุ่มนะพี่น้อง ฮะ อะไร บ่พอดังไฟแล้วบ่ดังไฟจี
สาความปลอดภัยหมู่บ้านครับ
อยากไปเอาเครื่องซะก่อน
อำเภอดอนตาลขอบคุณทีมงานตู้ซาว แล้วก็ขอบคุณ
ได้ขายดีเนาะผ้าห่มน้อยบางเนาะ
ตู้เฮนะครับสนับสนุนแบตเตอรี่หนึ่งลูก
เออขายดีกว่าหมู่นี่เป็นล้าน
เออ
ปล่อยเรือ
มันฮอดแล้วรู้หนาวเลยเด้
นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติ สนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ซื้อหยังเอ้ยเจ้าสิซื้อหยังค่ะมากินน่ะ
เอาพี่น้องแถวนี้มีลำเดียวเด้อ
มันเครื่องบ่ได้หลายได้นี่นะ
เพราะว่าก็ มีลำเดียวคือพอหลวงพ่อเพียรนะครับเพราะว่านางสาวสุภกรขึ้นไม่ทันนะครับตัดสิทธิ์ปล่อยก่อนนะครับตามเวลาที่กำหนดนะครับ
ห้าลูกซีนก็บ่ได้หลายน้อยบางเนาะ ห้าลูกซีนก็บ่หลายปานนี้ บ่มีฮอดแนวสิกินเอาเครื่องซะก่อน
คณะกรรมการที่จุดปล่อยก็เลยปล่อยออกมาลำเดียวนะครับอันนี้คือ
ให้ดอกบ่ได้หลายปานใดดอกเครื่องเครื่องก็บ่หลายแนวกินก็บ่หลายปานนี้นี่น่ะลูกซีนนี่เด้
เวลาคือเวลากฎกติกาคือกฎกติกานะครับแสดงว่า พอหลวงพ่อเพียรได้สามคะแนนนะครับ
ห้านี่เป็นเป็นตาแซ่บปานนี้
ส่วนสาวสุภกรคือศูนย์นะครับ โอ้คือหักนี้เลย
เอาสิได้พากันเมื่อล่ะล่ะทุกคนจ้า
มันเดียว ไว้เลย
ขึ้นไปเอาเครื่องแล้วก็รอหาซื้อกับข้าวแล้วก็เมื่อทุกคน
เป็นหมอเป็นหลังเลย
ไอ้ชำนาญของเต้นแต่ว่า
เอาเสยตัวน่ะ
เอ้าพอมันบ่ลุบ่เลาะเฮ้ย เจ็ดสิบบาท
ของไผ่สีเขียว สิพากันกลับแล้วพี่น้องมานี่ <coughs> อ่าสิพากันเมื่อแล้วทุกคนจ้า <coughs> คนกับบ่หลายปานใดเครื่องขายกับบ่หลายปานใด พอดีเลาะทุกคนจ้า สิพากันกลับแล้วบัดนี้ เมื่อละทุกคนจะมาเที่ยวกะ
เออ
ม่วนอยู่ทุกคนกะคนบ่หลาย คนบ่หลายอีกอย่างก็แบบว่าเรามีเวลาเลาะเนาะเฮ้ยเนาะคนบ่หลายปานใด <coughs> งานชนุมานผัดมันบ่มีหม้องเลาะมีแต่เครื่องขายอันนี้เครื่องขายบ่หลายทุกคน โอเคละทุกคนจะจิวกะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อสำหรับงานแข่งเรือ ดอนตาลนะจ๊ะทุกคนค่ะนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อบ๊ายบายจ้า บ๊ายบายค่ะน้องไม้น้องไม้ได้อะไรบ้าง
ได้หลายอยู่พี่น้อง
ได้หลายอย่างบ่มีเงินทุกคนเด้อบ่มีเงินซื้อหากได้
หลายอย่าง
<laughs> มีแต่ว่ากันว่าบ่มีเงินน่ะซื้อเอาซื้อเอา
เบิดเลยพี่น้องเอ้ยยังเหลือแต่ขาเหือบอ่ะ
เออ <coughs> ยังเหลือแต่ค่าเรือเมื่อ
โอ้เป็นไปได้บ้าน ใช่ปะ เอากล้องน้ำเจ้าเดี๋ยวจับให้แน่ อ้าวทำไมอีกแหละ